สวัสดีครับผมพีเพนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวและเล่าถึงประสบการณ์การใช้งานนะครับในตัว iPhone 13 Pro Max นะครับว่าผมซื้อมาและผมใช้งานมาจริงๆว่าเป็นไงบ้างครับตามผู้ใช้จริงๆนะครับผมจะมีอวยครับและผมจะพูดถึงข้อดี และก็ข้อเสียของมันครับว่ามันเป็นไงบ้างนะครับผมจะขอเล่าถึงข้อดีก่อนนะครับข้อดีของตัวนี้ครับก็คือ1ครับผมกล้องคือสวยมากกล้องการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอหรือว่าการถ่ายงานต่างๆของผมรู้สึกว่ากล้องมันดีมากครับอันนี้ขอชมเลยว่ากล้องตัวนี้คือดีมากดีจริงๆครับอันนี้เห็นไหมครับผมถ่ายอาหารมาครับ นี่ครับอาหารเห็นไหมครับคือสีสันในการเก็บ contrast คือดีมากอันนี้ผมขอชื่นชมเลยครับไม่ว่าจะเก็บในที่แบบแสงแบบนี้ครับ คือมันสุดยอดมากครับในการถ่ายรูปก็คือใครเอามาถ่ายรูปแนะนำตัวนี้กินขาดครับผมอันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับอันนี้ผมพูดความรู้สึกจริงๆว่ากล้องงานของมันคือดีมากครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังคือถ่าย เก็บสีสันได้ดีอันนี้ขอพูดตรงๆว่าได้ดีครับดีจริงๆครับผมดูครับอันนี้ผมซูมให้ดูก็ได้ครับผมนี่ ดูครับดูเลยครับว่า สีสันคือโอเคมากครับผมในการใช้งานแล้วก็ กล้องคือดีแล้วก็งานการถ่ายวิดีโอนะครับผมถ่ายด้วย 4K ก็คือบางคลิปนะครับผมจะถ่ายด้วยตัวนี้แหละคือถ่ายงานได้ดีมากเก็บนอยอะไรได้ดีกว่าเดิมดีกว่าตัว 12 Pro Max นิดหน่อยครับแต่ไม่ได้ว่าถือมากขนาดนั้นแต่ผมว่ามันอัปเกรดตัวนี้อ่ะเลนส์กล้องทำให้เลนส์กล้องมันชิ้นใหญ่ขึ้นแล้วเก็บค่าแสงคือดีมากอันนี้ผมขอชื่นชมเลยครับว่าดีจริงๆในการใช้งานในเรื่องรูปภาพไม่ว่าจะเป็นรูปภาพไม่ว่าจะเป็นงานวิดีโอครับผมขอชื่นชมว่ามันดีจริงๆครับผมในการใช้งานนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างดีไซน์ครับดีไซน์คือมันดีไซน์คล้ายแบบเดิมครับทำให้เราจับใครเคยใช้ 12 Pro Max แล้วมาใช้ตัวนี้มันจะรู้สึกว่าจับถนัดมือเหมือนเราคุ้นเคยกับหน้าจอของเราครับว่าเฮ้ยเราเคยใช้หน้าจอขนาด 6.7 มาแล้วถือว่าโอเคในการใช้งานนะครับรูปภาพเนี่ยผมว่าดีมากในการใช้งานนะครับแล้วก็มาพูดถึงในการเล่นเกมครับเล่นเกมนี้ผมขอไม่พูดถึงครับเพราะมันเล่นเกมดีอยู่แล้วครับชิป A15 Bionic เป็นชิป CPU ล่าสุดของสมาร์ทโฟน iPhone นะครับผมว่ามันโอเคมากครับในการเล่นเกมผมเล่นเกม Genshin Impact นะครับผมปรับสูงสุดได้120 frame rate ต่อวิครับ Genshin Impact ROV ปรับได้สูงสุดลื่นไหลลื่นครับทุกอย่างปรับได้สูงสุดคือ60 frame rate Ultra HD ปรับได้ทุกอย่างคือดีมากอันนี้ผมขอชมในการปรับเลยครับแต่นะครับผมจะพูดถึงข้อดีรัวก่อนครับแต่ผมจะพูดถึงข้อเสียทีหลังนะครับผม แล้วก็การชาร์จครับรู้สึกว่าการชาร์จคือดีมากอันนี้ขอชมว่าชาร์จมันก็ความเร็วในการชาร์จก็พอๆกับตัว 12 ครับแต่รู้สึกว่าแบตมันจะอึดหรือใช้ได้เกือบๆเต็มวันอันนี้ผมดูครับผมใช้ทั้งวันแบตผมแบบลดน้อยมากอันนี้แบบชื่นชมในการใช้งานของมันเลยครับว่าแบตของมันเร็วมากแล้วก็คลื่นในการรับ 5G ถือว่าดีครับผมในการใช้งานที่ผมใช้งานมันนะครับแล้วก็ ในส่วนของ ตัวกล้องก็พูดแล้วกล้องหน้าก็ถือว่าถ่าย vlog ถ่ายอะไรได้โอเคมากครับในการใช้งานนะครับแล้วก็สีสันหน้าจอสวยงามมากครับในการเปิดคอนเทนต์ต่างๆผมว่าสีสันหน้าจอของมันสวยจริงๆครับผมในการใช้งานของผมเหมือนว่าติ่งมันจะเล็กลงเห็นไหมครับติ่งมันเล็กลงนะครับคือติ่งเล็กลงแต่ผมมองความจริงแล้วมันก็ไม่ต่างกับตัว 12 Pro Max เท่าไหร่ผมไม่ชินตาหรือว่าผมคุ้นเคยกับหน้าจอแบบนี้แล้วทำให้ผมแบบไม่รู้สึกความแตกต่างว่ามันติ่งแค่นี้นะครับ แล้วก็ ข้อเสียที่ผมจะเล่านะครับคือข้อเสียที่ผมเจอจากประสบการณ์จริงนะครับอย่างแรกครับที่ผมเจอนะครับข้อเสียก็คือผมจะพูดถึงกล้องครับกล้องครับบางทีมันสลับโหมดคือมันไม่ smooth เลยครับเช่นผมจะเอามาถ่ายตัว ผมถ่ายรีโมทนะครับรีโมทแล้วมันจะปรับเป็นแบบนี้ครับเป็นเลนส์ macro แล้วทำให้มันไม่ smooth ครับเวลาถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายเลนส์ปกติทำให้รู้สึกว่ามันไม่ค่อย smooth ครับในการถ่ายดูนะครับอันนี้เป็นโหมดรูปภาพครับแล้วผมเอาของมาใกล้ นะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้ครับมันจะ lag ครับหรือว่ามันจะหรือว่าการทำงานมันจะไม่ค่อย smooth อันนี้ผมไม่ชอบมากเลยครับในตัวนี้ผมไม่ชอบจริงครับผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยชอบ คือมันเป็นแบบมันไม่ค่อยโอเคนะครับผมในการใช้เลนส์ macro แต่เลนส์ macro คือดีมากครับในการใช้งานแต่ผมว่ามันไม่ smooth ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแอปครับ ผมว่าแอปมันยังไม่ได้อะไรแบบ iOS 15 บางแอปยังค้างครับทำให้ผมต้องปิดเครื่องเปิดเครื่องวันต่อวันจริงๆนะครับวันหนึ่งต้องปิด1ครั้งคือมันค้างครับมันไปหน้าไหนบางวันก็เป็นหน้าแบบนี้ครับหน้าค้างแบบไม่ได้ไปไหนครับผมหน้าค้างแบบนี้เลยบางวันแบบโมโหมากต้องปิดเปิดเครื่องใหม่ครับผมอันนี้ความรู้สึกจริงๆนะครับที่ผมใช้งานมาจริงๆว่ามันค้างบ่อยมากบ่อยจริงผมไม่เคยใช้ iPhone ที่ค้างบ่อยขนาดนี้มาก่อนอันนี้ขอบอกจากใจจริงที่ซื้อมาใช้เองนะครับไม่ได้อวยคืออาจจะรอเวอร์ชัน 15.1 ก็ได้ครับแต่ตอนนี้คือ iOS ก็คือแบบ ค้างครับผมบอกเลยว่าค้างใช้ไปใช้มาอยู่ๆก็แอปค้างแล้วผมต้องปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ทำอะไรไม่ได้ครับผมแบบโมโหมากบางทีอันนี้คือความรู้สึกคือทุกอย่างดีหมดครับบอกเลยว่า iOS 15 แอปค้างบ่อยมากอันนี้ผมเจอจากประสบการณ์จริงครับกล้องนี่แหละที่ผมเจอคือกล้องแบบนี้แล้วก็ ข้อเสียที่ผมเจออีกนะครับก็คือบางทีนะครับถ่ายโหมด cinema ซอฟต์แวร์มันยังทำงานไม่ดีครับทำให้ผมจะเบลอผมจะชัดของผมมันเสียแบบว่า ผมเนี่ยครับเบลอหลังชัดอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้ก็ขออภัยในการพูดไม่เพราะด้วยนะครับผมแต่พูดความรู้สึกของผมจริงๆนะครับผมว่ามันแบบยังไม่ทำงานได้ดีไม่พอครับผมสำหรับผมนะครับแล้วก็ โดยรวมข้อเสียที่ผมเจอก็ประมาณนี้แหละ iOS ทำงานยังค้างแล้วก็กล้องมันยังปรับโหมดอะไรต่างๆลำบากครับนอกนั้นไม่มีปัญหาในการใช้งานครับใช้งานดีทุกอย่างก็ ราคาก็แอบแพงนิดแต่ผมโดยรวมผมก็คุ้มกับผมที่ซื้อมาในการใช้งานครับผมใช้งานในการถ่ายวิดีโอถ่าย vlog ถ่ายอะไรต่างๆเล่นเกมนิดหน่อยในการถ่ายเก็บงานต่างๆทุกอย่างมัน perfect สำหรับผมครับเครื่องนี้คือกล้องดีมากดีสุดครับสำหรับผมก็มาพูดถึงข้อดีข้อเสียแบบสรุปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ